Blue Shark ฉลามสีน้ำเงิน ชื่อของมันได้มาจากสีผิวที่เป็นสีคราม มีความยาวถึง สิบสองจุดห้า ฟุต รู้จักกันในสัตว์ที่มีความเร็วชนิดหนึ่งของโลก มันมีฟันยื่นและแหลม ซึ่งช่วยมันล่าปลาหมึก เอาล่ะครับ ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้คุณอยู่กับผมนะครับ Fam SurvivalTV เอาล่ะ วันนี้คุณอยู่กับผมในเกมที่มีชื่อว่า Hungry Shark World กันนะครับผม เย้ โอ้ รู้ชะตากรรมเลยเพื่อน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะก็นะครับ มาเริ่มเกมกันเลย อืม ว่าไงเจ้าปลา อืม งาบเข้าให้ โอเค ว่าไง อือ สวาปาม นี่ แล้วก็งับเข้าให้ โอเค level up เป็นที่เรียบร้อย แล้วนั่นเยี่ยมเลย โอเค อ่าฮะ ผมเห็นปูด้วยแล้วก็ง่ำเลย ว่า ว่าไงเจ้าปู โอเค โอ้แมงกะพรุนนี่ มาดูกันว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง ดูเหมือนว่าต้องรวบรวม เจ็ดหมื่น คะแนน กินปลาปักกระเป้าห้าตัว แล้วก็หา หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ โอเค ได้เลย อ่าฮะ ว่าไงเจ้าเต่าน้อย ง่ำเลย โอ้ ฉลามนั่น ตัวใหญ่ รอหน่อยเถิดเพื่อน โอเค ว่าไงเจ้ามนุษย์ อืม โอ้ แล้วช่วงเวลานี้ก็มาถึงง่ำเลย มาเลยจังหวะนี้ รัวๆเลย อืม ไม่ว่าจะเป็นปลา เจ้ามนุษย์ แล้วก็ปู โอเค อ่าฮะ เจ็ดหมื่น คะแนน รอก่อนเถิด หาเลย หาเลยจังหวะนี้ อ่าฮะ โอเค อืม ปลาเลย โอเค อืม งับก็ให้ เจ้ามนุษย์ที่ลงเล่นน้ำในเขตที่มีปลาฉลามชุกชุนน่ะ โอเค นี่ไง มีป้ายด้วย เอ้ย โอเค กลับลงน้ำแบบปลอดภัย หายห่วง โอ้ อืม ง่ำเลยจังหวะนี้ เจ้านั่นมัน โอ้ อืม งาบเข้าให้ โอเค ได้เวลา อืม ดำดิ่งสู่ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ เยี่ยมเลย ว่าไงเจ้ามนุษย์ อ่าฮะ อืม ปูน้อย แล้วก็ปูที่ไม่น้อยเท่าไหร่ แต่ก็กินได้นะครับ อ่าฮะ อืม อีกตัวหนึ่ง ปลา ปลาเลยจังหวะนี้ โอ้ ผมจึงหลบเจ้านั่น อ่าฮะ ดำดิ่งเลยจังหวะนี้ โอเค นั่นคืออะไร อ๋อ อะไรบางอย่างที่รั่วไหล หลบเลย ปลาฉลามนั่น โอ้ นี่มัน ดีไปเลยอ่ะ เวลอัพซะด้วย โอเค เยี่ยมเลย อ่าฮะ จะปึ๊บ อืม เกือบไป โอ้ อืม เพิ่มเลือดเลยจังหวะนี้ ฉลามนั่น อืม โอเค เออ ที่ทุกคนเห็นเป็นแค่เพียงภาพลวงตาเท่านั้น ว่าผมน่ะ อี้ง่ำเลยจังหวะนี้ ว่าไงเจ้ามนุษย์เจ้ามนุษย์หลบแบบ อืมหลบไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร จังหวะนี้ก็มาถึง นี่ระเบิดเลย เออโอเค หาก่อน หาเหยื่อโอเค อืมงับเข้าให้เออเฮ้อโอเคย่อมเลย จังหวะนี้ ว่าไงเจ้าปู โอ้ ปลาใหญ่ ดำดิ่งเลย งับเข้าให้ นี่ครับ ลงมาอีกครั้ง คราวนี้ผมจะต้องทำภารกิจให้ได้เลย อืม งับเขาให้เจ้าปู อีกตัวหนึ่ง อืม นายโชคไม่ดีนะเพื่อน โอ้นี่เงินนี่ โอ้เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยครับ จังหวะนี้ โอเค ว่าไงเจ้ามนุษย์ อืม โดนเลย ใครอยู่ในน้ำ ระวังด้วยครับ มีฉลามตัวหนึ่งกำลังว่ายอยู่ นี่เลยว่ายขึ้นไปแล้วก็กระโดด โอ้ นี่คือวิธีการหลบปลาชั่วโมงนั้นคือก็คือการบินนะครับ ผมคือฉลามที่บินได้ อ่าโอเค โอ้ ไหน อืม แมงกะพรุนหลบเลยจังหวะนี้ นั่นมันเจ้ามนุษย์นี่ โอ้ โดนเลยจังหวะนี้ อือชน ไม่เป็นไร นี่อีกทีหนึ่ง อือโอเค แล้วจังหวะนี้ก็มาถึง อืม ได้เพชรด้วย และนี่เยี่ยมไปเลย โอ้ ขยะ ที่นี่เต็มไปด้วยขยะ พระเจ้าและทำให้เลือดผมลดด้วย เพราะฉะนั้น ผมจะ โอ้ ผมจะพยายามเลี่ยงขยะแล้วก็ทุ่นระเบิดนี่ให้ได้เลย โอเค ไซส์ แอล ขึ้นไปสินะ อืม ว่าไงเจ้าปู หาอะไรเพิ่มเลือดก่อนไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกปู ผมจะง่ำให้หมดเลย โอ้ มนุษย์นี่ อือง่ำเลย ชุบชุบหลบแบบดิจิตอลแล้วก็ง่ำเลย จังหวะนี้ อือโอ้ โดนอะไรนะอ่าเลือดเพิ่มจังหวะนี้ โอ้อือระเบิด แต่ไม่เป็นไร ง่ำโดน เพิ่มเลือดก่อน ตรงนี้เพิ่มเลือดเสร็จแล้วก็ลงมาหาเจ้ามนุษย์เหมือนเดิม เงียบไม่โอเค ฉลามนั่น ผมจะไปด้านนี้ โอ้ นี่เลยคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งมาเลยเจ้ามนุษย์ เออง่ำเลย จังหวะนี้ โอเค จังหวะนี้ก็อืมเรียบร้อยเลย เอาหมดเลยครับ มาเลย โอ้ ปลาใหญ่อ่าจังหวะนี้ก็มาถึง อืม มาเลยมาเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบเร่งรีบไง อ่า ไม่ว่าเจ้าจะตัวใหญ่ขนาดไหนง่ำเลยจังหวะนี้ อืมปลาวาฬ อ่า อีกตัวหนึ่ง ไหนแมงกะพรุนที่พิษร้าย ระเบิด ฉลาม ง่ำหมดเลยจังหวะนี้ โอเค โอ้ โดนเลย หมดเวลา อ่าฮ่า เสร็จไปหนึ่งครับ หรือเปล่า โอเค อ้อ สองแล้ว เหลืออันนั้น อืม ผมจะต้องไปหาปลาปักเป้านั่นให้ได้เลย เขาอยู่ตรงไหนนะ งำเลย เจ้าปลาผู้โชคร้าย ผมจะว่ายลงไปด้านล่างนั่น อืม ได้เลยจังหวะนี้ หลบทุ่นไปด้วย ว่าไง อืม เจ้าไม่สามารถจะหลบสายตาของข้าได้หรอกนะ เจ้าปูน้อย อืม ระเบิดเลยจังหวะนี้ เออ เลือดจะหมดแล้วพระเจ้าไม่นะ อืม เจอปลาครับ เพิ่มเลือด อืม เต่านั่นต้องไซส์ เอ็ม ส่วนปลานี่ต้อง เอ็กซ์ แอล โอเค อืม เพิ่มเลือดแล้ว เต็มเลย หาปลานั่น อันนี้เท่าไหร่ โอเค ขยะนี่ ปลาหมึกมาเลย จังหวะนี้ขึ้นมาแล้ว โอเค หา โอ้ อะไรเนี่ย ผมโดนได้ไงกัน แต่ไม่เป็นไร นี่เลยนกน้อย แล้วก็กินขยะเข้าไปด้วย โอ้ ไซส์ เอ็ม อืม นั่นแย่มากเลยครับ โอเค นี่ไง เจ้ามนุษย์กลับมาเล่นน้ำอีกครั้ง แล้วก็ อืม ง่ำเลยจังหวะนี้ อ่า แต่จังหวะนี้ก็มาถึง ขึ้นเลย ขึ้นบกครับ ผมคือฉลามที่สามารถเดินบนบกได้ ไม่สามารถรอดไปได้หรอกนะ โอเค โอ้ เขียวสมบัติ มันคืออะไรกันนะ หนึ่งพันบาท เยี่ยมเลย อ่า ดูเหมือนว่าจะเข้ามา โอ้ เหมือนว่าผมจะวาร์ปเข้ามาที่นี่ แล้วก็มันจะเป็นทางตันน่ะนะ โอเค มีปูอยู่ด้วย โอเค ผมออกได้ไหม ออกไม่ได้ ถ้างั้นผมก็จะขึ้นไปแทนนะกันนะ โอเค โอ้ ฉลามนั่น อืม โอ้ แต่ไม่เป็นไร เยี่ยมเลย โอเคครับ อืม ปลาปักเป้านั่นน่าจะอยู่ที่ตรงนี้แหละนะ แล้วก็ โดดเลย นี่ผมโดดลงมาจากฟ้าแล้ว ลงมาในน้ำเลยจังหวะนี้ โอเค อ่าเฮ้อ ง่ำเลยเจ้ามนุษย์ ตัวน้อย ว่าไงเจ้าปลา โอ้ นี่ไง เจอแล้ว ตามเลย อืม ง่ำครับ จังหวะนี้เวลอัพด้วย แล้วนี่เยี่ยมเลย ว่าไง จุ๊บจุ๊บจุ๊บ รอก่อน อืม รอให้พองก่อน แล้วก็ง่ำเลยจังหวะหุบกลับครับ อืม โอเค จุ๊บจุ๊บ เออ ไม่ทันตั้งตัวละสิ เจ้าปลาปลากระเป้า อ่าฮ่า ง่ำเลย โอเค โอ้ โดนปลานั่น อ่า เยี่ยมเลย อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง เราจะครบแล้ว แล้วนะ เยี่ยมเลย อ่า จังหวะนี้ ไหนปลาปักเป้านั่นอยู่ไหน โอเค อืม ระเบิดเหรอ ชนเลย เอิ่ม อืม ปลานี่ งับเข้าให้ หมดดงเลยจังหวะนี้ แล้วก็นี่ อือ เจ้านะ อืม ฉลาม โฉบคนขึ้นไปเลยฮะ จังหวะนี้ อืม เสร็จแล้ว นั่นนั่นเยี่ยมไปเลย เอาล่ะ นี่คืออะไร อ๋อ ก็คือการ อืม สวะปามปลา ที่ใกล้กับเรือสินะ อืม เยี่ยมไปเลย เอาล่ะ เราจะลงดำดิ่งสู่ท้องทะเลอันกว้างใหญ่กัน ไหนเรือนั่นอยู่ไหน เรืออับปางงั้นเหรอ อยู่ตรงไหนกันนะ นี่ไง มีป้ายบอกด้วย ตามป้ายไปเลย จังหวะนี้ โอเค อ่าฮะ ปลา นี่หรือเปล่า ไม่น่าใช่ครับ โอเค เราจะต้องตามหาซากเรือนะครับ ที่อับปางไป เพื่อที่จะไปหาปลาที่นั่น ตอนนี้ผมยังหามันไม่เจอเลย โอ้ ติดพิษครับ อืม ว่ายต่อเลย ตรงนี้มีแต่แมงกระพรุนกับปูที่กินไม่ได้ โอ้ นี่คืออะไร มีดอกศรชี้ขึ้นไปด้วยครับ แต่มันเป็นหินนะ ขึ้นไปไม่ได้ หรือว่า ผมจะลงมาลึกเกินไป โอ้พระเจ้า อืม อืม คืนชีพเลย ผมจะต้องไปหาเรือนั่นให้ได้เลย จังหวะนี้ โอเค เราจะ เราจะต้องขึ้นไปนะครับ ขึ้นสวนไปเลยฮะ จังหวะนี้ จุ๊บจุ๊บหลบแบบ โอ้ หลบไม่ได้ บ้าจริง อ่าฮ่า ปลา อืม โดนเลย เพิ่มเลือด แต่ว่า โอเค เจอแล้ว นี่ไง อือ ชนไปหนึ่งทีครับ อืม ไม่เห็นได้ไงกัน โอเค นี่ไง เจอเรือแล้ว ผมทำมันยังไงนะ กับมันต่อดีเนี่ย โอเค อืม งั้นค่อย โอเค เจ้ามนุษย์ หลบแบบดิจิตอล หลบไม่ได้ อืม โฉบเลยจังหวะนี้ โอเค เอ่อ นี่คืออะไร อ่า รับภารกิจแล้ว แล้วก็ ภารกิจจำกัดซะด้วย รีบเลยจังหวะนี้ อ่าฮะ โอเค อืม ปลาครับ กินปลาบริเวณนี้ฮะ โอเค ทำเลยภารกิจ เอาจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้ คนง่ำเลย ขัดขวางการสวาปามปลาได้ไงกัน โอ้ ปลายักษ์ บ้าจริง อืม เพิ่มเลือดครับ นี่ โอเค แล้วช่วงเวลานี้ก็มาถึง ว่าไงเจ้า อืม อะไรสักอย่างชนเลยจังหวะนี้ระเบิดซะ อือ ตุ้มเลย ว่าไงเจ้ามนุษย์ เออ โอ้ โอเค หาปลาก่อน จังหวะนี้ โอ้ ปลานั่น ปลาเริ่มจะหมดแล้ว แล้วผมจะต้อง อืม ไปหาในนั้นดีกว่านะ โอ้ เจ้านั่น อี้หลบก่อน อื้องำเลย หลบไม่ได้ ไม่เป็นไร แลกกันครับ เอ่อ ผมมองไม่เห็นปลาแล้วนะ โอ้ ตรงนั้นฉลามเยอะเกินไป ลงไปด้านล่างดีกว่า โอเค อืม ด้านในนั้นน่าจะมีอยู่นะ โอ้ อืม คืนชีพเลยจังหวะนี้ อ่าฮะ ลมเลย สามสิบ วิสุดท้าย โอเค หาเลย งำก็ให้ อี้ได้มาหนึ่ง โอ้ ปลานั่น โอเค ดูเหมือนว่าจะมีสัตว์ร้ายอยู่ในนี้ด้วย เพราะฉะนั้นผมจะต้องระวัง โอเค เดี๋ยวช่วงเวลานี้ก็มาถึง งำก็ให้ โอเค เอาล่ะ แล้วนี่เยี่ยมไปเลย เอาล่ะ ผมทำภารกิจเสร็จแล้วล่ะ ออกมาด้วยความภาคภูมิใจ โอเค และช่วงเวลานี้ก็มาถึง การซื้อ skin ยังไงล่ะ ผมจะซื้อ skin ของเจ้านี่เลย Blue Shark งั้นเหรอ โอเค มา กดครับ ซื้อเลยจังหวะนี้ โอเค แล้วเราก็จะไปลองมันเดี๋ยวนี้เลยนะ อืม โอเค มาเลย จังหวะนี้ ลงมาแล้ว แล้วก็ อืม ลงสู่แม่น้ำอันกว้างใหญ่ เอ้ย ทะเลนี่ โอเค แต่ไม่เป็นไร นี่เร็ว ความเร็วนี่มัน เหนือชั้น บนฝั่งนั้นหรอ เนี่ย ผมขึ้นไปเลยจังหวะนี้ นี่ เดินด้วย โอ้ ลอยได้ ฉลามที่ลอยได้ แล้วก็อยู่บนบกด้วยนะ จังหวะนี้ อืม วับลงน้ำเลย นี่ครับ ได้ตังค์ด้วย ว่าไงเจ้ามนุษย์ที่เล่นอยู่ใน เอ่อ สระน้ำ ใช่ครับ ง่ำเลย โอ้ มาได้ไงกันเมื่อกี้นี้ โอเค ถึงว่าสองคนนี้จะ drop ลงมาจากฟ้า แล้วนี่คืออะไรกัน นี่ครับ นี่คือท่อที่ต่อกับทะเล เอ่อ คนสร้างนายคิดอะไรอยู่นะเพื่อน ท่อติดต่อกับทะเลงั้นเหรอ อืม แล้วเป็นทะเลลึกด้วยนะ อืม โอเค สงสัยขี้ขี้เกียจเปลี่ยนน้ำอะนะ โอเค โอ้เจ้าปลา โอ้ นั่นกินไม่ได้ หาเลย จังหวะนี้ น้ำเปลี่ยนสีนะครับ จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ อืม งำปลาก่อนเลย แล้วก็ โอ้ ผมต้องหลบพลาสติกด้วย แล้วนี่คืออะไร ภารกิจครับ โอเค อืม มาเลย เราจะช่วยเจ้าเดี๋ยวนี้เลยนะ เราจะต้องปกป้องเจ้าไง โอเค โอ้ โอเค ห้าคน จังหวะนี้ งำให้เดินได้ห้านะ โอเค อือ ครบแล้ว โอเค โอเค ดูเหมือนว่าจะต้องไปต่อนะ งำเลย เออ มาเลยปลา แล้วก็ต้อง แล้วก็จะต้องอยู่ในวงนี้ด้วยนะ มีเวลานับถอยหลังด้วยแหละ โอเค โอ้ โดนปลาหมึก โอ้ ไม่ใช่แมงกะพรุน นี่เลย ปลา อือ แล้วช่วงเวลานี้ก็มาถึง งำเลย งำไม่พอระเบิดด้วย ทำลายให้หมดเลย โอ้ ช่วงเวลานั้นหมดไปแล้ว บ้าจริง โอ้ นั่นมัน เฮ้ย ปลาเพชรนี่ กินเพชรก่อนครับ ได้เพชรมันหนึ่ง แล้วนี่เยี่ยมเลย โอเค ห้า สาม สอง แล้วก็ โอเค เหลือสอง โอ้ อืม คืนชีพเลยจังหวะนี้ ใช้เลย เออ ครบแล้ว โอเค จังหวะนี้ เออ ปลากระเบนนั่น โอเค เราจะต้องตามเจ้าฉลามตัวน้อยนี่ไป อะจุ๊บจุ๊บ โอ้ ปลานั่น เอ้ย หลบครับ อ่า แล้วก็จะได้เพชรมาหนึ่งอัน และนี่เยี่ยมไปเลย อ่า เอ่อ สำหรับใครที่มือว่างนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ อืม เอาล่ะ นี่ถือเป็นสิ่งที่ดี เราจะไปซื้อ เอ่อ ฉลามตัวใหม่กันนะ โอเค เอาล่ะนะ เราก็ต้องมา โอเค นี่เลย โอ้ แล้วก็ดูเหมือนว่าเจ้านี่จะถูกปลดล็อกนะ เมื่อทุกตัวเล่นครบ สิบ เลเวลเป็นที่เรียบร้อย ก็จะโดนปลดล็อกเลย โอเค โอ้ ปลาที่จะถูกปลดล็อกเมื่อเล่นครบทุกตัวสินะ โอเค อืม เอ่อ นี่ครับ จังหวะนี้ครับ ซื้อเลยจังหวะนี้ครับ กดเลย แปดพัน นะ เออ ลั่นเลย แล้วก็ต้อง บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกันครับ